สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ผมชื่อจอมครับ
น้องมาจากใครนะครับ
ซอยว่าไส้ละแม่ครับ
งัวตัวนี้ชื่ออะไรครับน้อง
อ่าชื่อว่าดุกด้างสิบตำลึงทองไอ้กึ่งลุงตำลึง
โคดุกด้างซิบตำลึงทองหรือลุงตำลึงนะครับ เขาอายุกี่ปีแล้วครับ
อายุประมาณที่อาปีครับ
เอ่อพี่น้องพอจะทำไหมครับว่าเขาเป็นทายาทตัวไหน
ไม่ทราบครับ
ไม่สามนะครับเขาชนมากี่ครั้งแล้วครับ
ไม่ครับ
ไม่แก่กล้องเลยนะครับ
เกะกลองเจงเกิดตีตะน้ำถุงตรง
จะมาแจ้งเกิดรอบนี้นะครับ
ครับ
เอ่อวิชาทางชนเป็นแบบไหนครับ
อ่าประปีดจุนก็เม้งมัดตุบโต
บำเพชรมันชนครบ
ไม่จับไม่ตั้มครับ
บำเพชรชนคมเฮงนะครับ น้องชายน้องชายเขาเดิมเขาต้อครับ
กับชายก็เดิมครับ
เขาเดิมนะครับตอนนี้น้องทื่อวงของน้องสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
รอยเปิดสิ้นครับ
เต็มร้อยนะครับซึ่งวันชนก็เกินร้อยนะครับ
ครับ
ให้น้องฟ้าเลยซึ่ง เอฟ ซี และโมเซ่าของน้องนะครับ
เอาคว้าถึงว่าก็มีได้ใกล้มาก่อน
ให้ครับมาช่วย
การบนี้ลุงตำลึง อ่าเรามาเล่กันนะครับว่าตุงตรงจะทำได้ไหม
ให้ให้โมยิ่งมาช่วยเชียร์กันเยอะๆนะครับ
ได้มาจัวเจียนมามาป่าตั้งมากันอย่าตาเตมาบบเรา
เจ้า